สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตลอดตลาด
มาเลาะตลาดอีกตลาดหนึ่งพี่น้องเพราะว่าตลาดไผ่อันเขาเจ้าห้องอะตลาดอิหยังอันนี้
เป็นตลาดบ้านรักเมือง
ชื่อ
ตลาดนะได้ตลาดนะ
เขาเจ้าเขียนชื่อไว้นะตลาดปากซองอีกแต่ว่ามันก็บ่ไกลกันกับอีกตลาดหนึ่ง ใกล้ๆกัน ตลาดนี้สิมาดูประจำเลยพี่น้องก็สิเคยเห็นน่ะ
ไปเบิ่งปลาบ่
ไปเบิ่งปลาไปเบิ่งปลามื้อนี้คนหลายพี่น้องคึกคืนนะ เพราะว่าคนหลายแฮงมื้อนี้ น้องหลีดเพิ่นอยากได้อิหยังน้องหลีดบอกพ่อดาวก่อน อยากได้อิหยังแน่
ได้หลักคือผู้บ่ ไม่แม่แล้วบอกเดี๋ยวบอกขาย บ่พอบริพี่บ้าเอาเงินนั่นพ่อเงินแม่เขามาหา 10,000
10,000น้องหลีด
เอาบ่
เอาบ่
ที่เสียดหมากได้บ่ลูก
10,000
เสียดแล้วบ่5,000หนึ่ง
เอารถ
เอาบ่เราสั่งยังไงเราจะได้
เผือกเมื่อ มียังไง
แล้วซะ
ยา
ยาเมาเหรอจ๊ะ
แม่ใหญ่เพิ่นอยากได้
ยาเอายาเส้นแรกบ่ไม่ซื้อเอายาเส้นใหญ่
เป็นแรก
เส้นแรก พอบ่เผือกเมื่อกะบ่ กระดานบ่คู่กับบ่บ่ เสียดบ่
บัวอายุ
5,000 กีบลูกคูณ คนละ10,000
อืม
เจ้า5,000 กีบ
25,000เดี๋ยวก่อนเด้อ
เดี๋ยวแล้ว
ให้มันเส้นหา
พอ
เอาให้มันเต็มหามันจังไรง่าย58กับ40ขอเงินกันแค่นี้บ่ได้
เอาดาวจ่าย ขนมพี่น้อง
เราเป็นได
คนหลายแฮงมื้อนี้ โอ้ ของอยู่ของกินหลาย เหลือแต่ขนมบ่หลีแม่ใหญ่สั่งน่ะ
เป็นประมาณนี้เนาะ
เออมาเบิ่งปลาก่อน
ปลาพี่น้อง
เอาโลดอยากได้แบบใดก็ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา
โลนึงเลย
อันปลาแม่น้ำคลองบ่
ปลาซี
ปลาเซ
โลหนึ่ง
เอาโลหนึ่ง โลละเท่าใดล่ะ
โลละ30,000
30,000เอาโลหนึ่งมาแล้ว ซอย นี่นะปลานี่เป็นตาแซ่บ
ก็กด
บ่
ยังมาซื้อบ่ก้อยมาเลย
ใช่ ได้มาแล้วก็ใส่ 30 ปลา
หืม จัก
ของขายหลายได้มื้อนี้ ว้าวข้าวปุ้นก็มาขายพี่น้องร้านประจำ
ไปยังไงอีก
ไปเบิ่งพุ่นตัวปะโซนตัวพุ่นปะ ตากะตาติบข้าวหั้นนะพี่น้อง ทางน่ะ นี่ กะตาหัวติบข้าว อ๋อตัวนี้คือตัวใหญ่แท้
กล้วย
อืม บ่ซื้ออยู่บ้านพู้นล่ะ
อยู่บ้านก็อยู่นี่ก็ได้ยึดราคากว่า นี่ตัวนี้ โอ้ย
อยากได้แบบนี้บ่ เอาลองถามเบิ่งเอาจักหวีหนึ่งก็ได้ มันเพียร อยู่บ้านเราก็มี
ถ้าจำได้ว่าอย่างนี้พอดีห่อข้าวฮอดมือห่อข้าว
ก็แล้วแต่นี่นะฉันนี่ก็ได้นี่ อีก2มื้อ
อีกจักมื้อก็ห่อข้าวนะ อืม มื้อห่อข้าวต้ม ตอนนี้เด้ได้บ่
เอาซ้ำมันคืออันน่ะซ้ำแท้เอาหวีใหม่ดูเล่นเอาหวีทางนั้นหวีเกลี้ยงๆทางนั้น เออๆหวีเท่าใดเจ้าขาย หวีละ10,000ดาว
เจ็ด
7บ่
อ่ะ
เออเอาพังผิดบ่
เอาจากหวี
เอาหวีเดียวแหละมื้ออื่นยังสิมาอยู่ ร้านข้าวปุ้นก็มาขายได้ แต่ก็สิไปเบิ่งอันนั้นอีก เบิ่งซี้นอีก
ทำไมกินไม่ได้
แม่น คนหลายพี่น้องผู้สังเกต คนในตลาดปากซอง
เอาอย่างอีก มันเทียนก็มีแสดงว่าเราต้องได้ไปกลน
ยัง <laughs> กบ
เอาพี่ปวดอ๋อ
โอ้ยปวกอันโพนก็มี
แบ่งงาน
กอย
มัน35
มัน
พอดีเนี่ยเอาอยู่
เอาแล้วเอาไปใส่ห่อข้าว แล้วขายได้ไหน
ใครได้ไหม หืม
แล้วแต่เอาโลด เอาโลนึงอะไรเนาะ
เอาโลนึง
ถั่วดินพี่น้องถั่วลิสง โลละ15บ่ ไป ไปถามเบิ่งซีนเบิ่งเนื้อน่ะจ้ะ
ไว้ดาวมา ของแล้วเรียบร้อยแล้ว
ขนมกระโปง
อ้อยลำสองพัน
เด้น่ะมันมีสองสี ขนมข้าวโขบ มีสีขาวกำนำ แล้วเอาตัวมันบ่แตกอะเด้อ
มาซื้อไว้ ซื้อไว้ ต้องคือกระดอกเขาอยู่ตรงกลางเนาะ มานั่งตามกระตือไปเด้อนี่ทั้งนี้ก็เด้อ
มันมี
อุ่นมีเด้อมื้อนี้
กระปุ่นมีมื้อนี้
มี แม่ค้าอยู่แล้วบัดนี้
ไม่ค่ะไปใส่ลายมือเลย
พวก
จ้ะ
แม่ค้าไปหากินเบียร์ซื้อเบียร์บ่
<laughs> ไม่ค่ะไปหากินเบียร์ว่าซั่น
แม่น
เออไปเพื่ออัน
อันนี้3 สุด 20,000ที่
นี่ได
3 สุด 9,000นี่ 20,000
ป้าไปสิเอากลับดาว ได้อยู่ดอกเนาะ
นักคนก็มาแฮง
<laughs> หนทางน่ะกะจ่ายด้วยเท่าใด20เนาะ
บ่ครบ
บ่ครบบ่
ได้บ่ได้บ่
ขาดจักพัน
มีของ
แม่นบ่ ให้ไหม่ค่านับซอย หิวเอาน้องหลีด หิวเอาน้ำหวาน โดย ไปเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อ ฮะ
มือนี้เอาหน่อย
อ๋อมือจะเอาเนาะมือนี้เอาปลาก่อน
เบิ่งจะมาเอากินเมื่อใดดี
โอ้ยไปเบิ่งข้าวเหมาก็ไปหาเราเบิ่งข้าวเหมาก่อน เอาก้อนก็ได้ นะครับ ฮะ เอามาอยู่บ้าน เกือบก็ได้แล้ว จักไข่ยังบ่ฮู้ ของขายอะไรจะได้ยังบ่ ฮะ
ไม่ได้ทางไทยเลย
ดังไพ่ไม่ใช้ เออ
ไม่ออนไฟ
แม่ออยไผ
แม่นแต่จักถามมันแม่นมันแม่นบ่
แม่น
ไม่ออนไฟเนาะ
เท่าไรนี่นะถามว่า
ถามเบิ่ง
3 อัน 10
เพราะว่ามัน
2 อัน 10,000 แม่นบ่ใช่เลย
เต็มนะ
เดี๋ยวไปเอาร้านเหล้านะก็ได้มาพี่หลีมาเอาร้านนะ
มันสิออกก่อนเด้อ
เออ อันเจ้าขายได้ไหมเอาไฟเจ้าน่ะ เอาลีดเอา
ตลาดนี่คอยนี่แหละขาย
บ่ได้ขอยก็บ่ได้ถามเราเลยเราบ่ว่าง10,000เนาะ โดย โดยขอบใจ ไปเบิ่งผู้กัน ลำไยโลเท่าใด อ๋อ25เดี๋ยวสิย่างมาเบิ่งอยู่25 <laughs> ข้าวปุ้นบ่พังเบิ่งมื้ออื่นยังสิมาอีกอยู่มื้อนี้น่ะหิวบ่ไหวแหละ ป๊าดกบหั้นนะ
ได้แล้วบ่บอกก็ย่าบอกได้เทื่อจะนอนสิลืมบอกมันแล้ว 5,000
บักถั่ว
บ่จะกบได้แล้วกบนะ ได้แล้วกบนะ
บ่เอาดอก
5,000จ้ะ
ทงจะได้เลย เตะนี่
แตงถุงเท่าใดก่อน
5,000
โดย เอาบักแตง
เอาแตกตรงนึงบ่
บ่ได้ พากันสิพากันกลับแหละพี่น้องไปน้องหลีดยกขึ้นมึงดูค่ะหิวจนสิบ่ไหวแหละ ป๊าดโธ่มื้อนี้เป็นมื้อเมา สิเอาเมื่อได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยยังรถก็ยังเต็มอยู่ ไปออกดีกว่า มื้อหน้าจะมาซื้อเอาใหม่ มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องกลับแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมออกพี่ร้อย ไป ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า พี่น้อง ทางนี้ก็ได้ไป ไปเลย